ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยิ่งสถานที่อันตรายสมุนไพรที่อยู่ในนั้นอาจยิ่งล้ำค่าเฉินเซี่ยงในยามนี้ยังขาดสมุนไพรระดับสูงอยู่มากมันอันตรายแค่ไหนเฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาแอบดีใจที่ไม่มีผู้ใดไปที่นั่นไม่งั้นคงเป็นปัญหา ไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เองแต่ถ้าที่นั่นมีสวนสมุนไพรอยู่จริงสมุนไพรวิญญาณที่อยู่ภายในนั้นย่อมไม่ธรรมดาใครกันที่ไปสร้างสวนสมุนไพรไว้ที่นั่น แล้วเขาสร้างมานานหรือยังวาเซียงเย่รู้สึกสงสัยก่อนหน้านี้ข้าก็เคยเสาะหาสมุนไพรบริเวณนั้นเหมือนกันสมุนไพรวิญญาณบริเวณนั้นมีมากมายทั้งยังมีสมุนไพรล้ำค่าหายาก ครั้งหนึ่งข้าเคยพบสมุนไพรระดับพิภพขั้นสูงด้วยเฉินเซี่ยงรู้สึกตื่นเต้นเขากล่าวเบาๆมันเป็นสวนสมุนไพรของราชาเม็ดยาหลี่เทียนจุนอะไรนะนางตะโกนขึ้นอย่างตกใจเมื่อกี้เจ้าว่ายังไงนะจริงๆข้าไม่ได้โกหกข้าเคยพบสมุนไพรของเขามาสองแห่งแล้วเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวมีหน้าเด็กอย่างเจ้าถึงได้มีสมุนไพรมากมายนักดูเหมือนนางจะตื่นเต้นถ้าเจ้าหาพี่เมิ่งเอ๋อของเจ้าพบเจ้าจะมากับข้าหรือเปล่า เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวแน่นอนว่าไม่ข้าไม่บอกให้ท่านมาเป็นก้างขวางคอข้าหรอกจริงๆแล้วเฉินเซี่ยงอยากจะพาเหลิงยู่หลานและสู้เซียนเซียนมาด้วยแต่นับว่าโชคร้ายที่ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะไม่งั้นแล้วการจะพาพวกนางไปยังสถานที่อันตรายอาจจะเกิดปัญหาขึ้นสวนสมุนไพรที่เจ้าว่าตั้งอยู่ในแผ่นดินราชาทั้งยังซ่อนอยู่ในสถานที่ที่อันตราย ที่นั่นเป็นดินแดนลี้ลับแห่งแรกของโลกหรือเปล่า นางจ้องมองแผนที่ด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น เฉินเซี่ยงส่ายหน้า ไม่ใช่ดินแดนลี้ลับแห่งแรกหรอก เป็นแค่สวนสมุนไพรเฉยๆหากเป็นนักปรุงยาผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่คนเหล่านั้นจะรู้จักนามของราชาเม็ดยาหลี่เทียนจุน เพราะชายผู้นั้นคือตำนานของโลกไม่เพียงเขาจะมีชื่อเสียงแต่เมื่อยามที่เขาถูกไล่ล่า เขายังได้ตกทอดประสบการณ์การปรุงยาที่ล้ำค่าไว้มากมาย เจ้าแน่ใจนะ นางขมวดคิ้ว ก็ข้าบอกไปแล้วนี่ว่ามันเป็นแค่สวนสมุนไพร เฉินเซี่ยงขดปากพลางกล่าวเขารู้ว่าดินแดนลี้ลับแห่งแรกของโลกอยู่ที่ใด แต่เขาไม่อยากบอกให้คนอื่นรู้ว่าเซียงเย่รู้ว่ามีผู้ที่ทรงพลังคอยหนุนหลังเฉินเซี่ยงอยู่เพราะทักษะการปรุงยาของเขานั้นยอดเยี่ยมและล้ำหน้านางดังนั้นนางจึงเพียงคิดว่าเฉินเซี่ยงมีบุคคลลึกลับคอยชี้แนะ เอาล่ะไปกันเถอะข้ายังมีหลายเรื่องต้องจัดการนางสวมหน้ากากก่อนจะเผาแผนที่แล้วนำเฉินเซี่ยงออกจากที่พักของนางซูเหมยเหยาและวาเซียงเย่นั้นคล้ายกันพวกนางงดงามจนทำให้บุรุษเพศแทบอดใจไม่ไหวยามนี้ เฉินเซี่ยงกำลังเดินจูงมือกับวาเซียงเย่อย่างช้าๆบนถนนทั้งคู่ดูน่ารักมากอันธพาลน้อยเจ้าจะแบ่งสมุนไพรให้ข้าเท่าไหร่นางรู้สึกได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังฉวยโอกาสเดินจูงมือกับนาง บ้างก็ลูบไล้มือของนางราวกับกำลังทายาบำรุงทำให้นางแค่นเสียงใส่อยู่หลายครั้งเดี๋ยวไปถึงก่อนเจ้าก็รู้เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวดูสิ ตอนนี้พวกเราดูเหมือนคู่สามีภรรยาที่ออกท่องเที่ยวไปด้วยกันเลยว่าไหมนางแค่นเสียงเบาๆแต่มันก็ดูเหมือนที่เฉินเซี่ยงกล่าวอีกอย่างนางเองก็ไม่ได้รังเกียจที่เฉินเซี่ยงจะจับมือนางแบบนี้เดินเร็วหน่อย ข้ามีเรื่องสำคัญมากๆต้องทำ นางเริ่มดึงเฉินเซี่ยงให้เดินเร็วขึ้น หากไม่ใช่เพราะที่นี่คือเมืองราชานางคงลากเฉินเซี่ยงไปด้วยความเร็วสูงสุดไปแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวถามเบาๆ นี่ท่านมีเรื่องอะไรสำคัญนักหนา บอกข้าได้หรือเปล่า เจ้าไม่ใช่บุรุษของข้าทำไมข้าต้องบอกเจ้าด้วย นางกล่าวพลางยิ้มนางลากเฉินเซี่ยงเดินไปบนถนนอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่พูดคุยพลางหัวเราะระหว่างทางก่อนจะออกไปถึงนอกเมืองราชา หากไม่ใช่เพราะที่นี่มีนักสู้ในขอบเขตนิพพานอยู่มากมายนางคงไม่ระวังขนาดนี้ เพราะยังไงซะเรื่องสวนสมุนไพรต้องเก็บไว้เป็นความลับ หากวังเทพยุทธทราบเรื่องเข้าคงได้กลายเป็นปัญหา ทันทีที่ออกจากเมืองราชา นางก็พาเฉินเซี่ยงไปยังบริเวณที่ไร้ผู้คนก่อนจะเริ่มลากเฉินเซี่ยงไปด้วยความเร็วสูงสุดโดยที่เท้าของนางแทบไม่เตะพื้น ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจอยู่หลายครั้งเพราะขณะที่นางเคลื่อนไหว นางกลับไม่ปล่อยไอปราณออกมาเลยแม้แต่น้อยราวกับทั้งสองกำลังวิ่งอยู่บนก้อนเมฆ นางไม่ยอมรับความไร้เหตุผลของตนเองเลย เฉินเซี่ยงตื่นเต้นนางมักจะอยากเป็นบ่าวของเขาอยู่เสมอ หากเฉินเซี่ยงงบยักหน้าตกลง นางจะกลายเป็นบ่าวสาวแสนสวยของเขาในทันที ยิ่งคิดถึงเรื่องนี้เฉินเซี่ยงยิ่งตื่นเต้นเขารู้สึกว่าเรื่องนี้บางทีอาจไม่จำเป็นให้เซี่ยนเซี่ยนอนุญาตเพราะการตัดสินใจรับบ่าวสักคนเขาเองย่อมตัดสินใจได้ จุดหมายปลายทางของทั้งสองนั้นไกลมากหากเทียบกับการแข่งขันในงานประลองราชาแต่นี่นางกลับใช้เวลาเพียงครึ่งวันก็ทะยานมาได้ไกลเท่ากับระยะทางในการแข่งขันแล้ว วาเซียงเย่กลัวว่าเฉินเซี่ยงจะทนกับความเร็วของนางไม่ไหวนางจึงหยุดพักแม้เฉินเซี่ยงจะอยู่ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่แต่ต้องหากทนกับความเร็วระดับนี้นานๆร่างกายของเขาอาจได้รับภาระหนักจนเกินไป หากเป็นคนธรรมดาย่อมถูกฉีกกระชากด้วยแรงกดดันมหาศาลไปนานแล้วเฉินเซี่ยงเห็นว่ากำลังรีบเขาจึงรู้สึกผิดเซียงเย่ขอโทษที่ทำให้เรื่องสำคัญของเจ้าล่าช้าเจ้าเป็นแขกของข้าไม่ใช่เหรอ ถ้าต่อไปเจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยเจ้าก็แค่มาหาข้านางยื่นส่งถ้วยชาเขียวที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้ให้กับเฉินเซี่ยงชาถ้วยนี้เป็นนางที่ชงเองไม่ใช่ชาที่ผู้ใดจะดื่มได้ทันทีที่ดื่มเข้าไปเฉินเซี่ยงรู้สึกสดชื่น ซูเหมยเหยาบอกเขาว่าชาเขียวกลิ่นดอกไม้ถ้วยนี้ใช้ดอกไม้อย่างน้อยๆก็ในระดับลึกล้ำขั้นกลางเป็นวัตถุดิบแม้มันจะไม่มีค่าในการปรุงยาแต่มันสามารถนำมาชงชาได้ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังคิดถึงเรื่องที่ขอให้นางเป็นบ่าวของเขาแต่มันก็ยากที่จะเริ่มพูดเพราะเขารู้สึกว่ามันไร้สาระเกินไป ผู้นำแห่งดันเซี่ยงถาวหยวนผู้น่าเกรงขามทั้งยังเป็นที่เคารพของเหล่าผู้เชี่ยวชาญของแผ่นดินต่างๆเขาคาดไม่ถึงจริงๆว่าเขาอยากจะได้นางมาเป็นบ่าวงั้นถ้าเจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยเจ้าก็บอกข้ามาได้เลย ถึงข้าจะยังไม่แข็งแกร่งเท่าเจ้าแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นบางทีเจ้าอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าข้าก็ได้เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวข้าอยากได้สมุนไพรของเม็ดยาคืนชีพสักเล็กน้อยแล้วก็ ถ้าเจ้าให้ผลโชคลาภกับข้าได้จะดีมากๆเลยนางกล่าวพลางยิ้มอย่างงดงามเฉินเซี่ยงจ้องมองนางอยู่นานสมุนไพรพวกนั้นเขาย่อมให้นางได้แต่มันต้องใช้เวลาสักหน่อยอีกอย่าง เขายังรู้สึกสงสัยว่านางจะเอาเม็ดยาคืนชีพไปทำอะไร เพราะส่วนใหญ่หากจะใช้ย่อมเป็นเมื่อคราวที่ต้องก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานไม่ก็ทำเรื่องที่อันตรายมากๆเมื่อนางเห็นท่าทางขบคิดของเฉินเซี่ยงนางจึงตีเขาเบาๆข้าล้อเล่น เจ้าให้สมุนไพรกับพี่เมิ่งเอ๋อของเจ้าไปมากมายตอนนี้เจ้าคงเหลืออยู่ไม่มาก สมุนไพรที่เหลือพวกนั้นเก็บไว้ให้เจ้าเถอะ เมื่อถึงคราวที่เจ้าต้องใช้ข้าสามารถช่วยเจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาคืนชีพได้ ก่อนหน้านี้นางได้ยินว่าเฉินเซี่ยงพบสวนสมุนไพรของราชาเม็ดหลี่เทียนจุนถึงสองแห่ง ดังนั้นนางจึงแกล้งหยอกล้อเฉินเซี่ยง เพราะสมุนไพรเหล่านั้นเป็นเครื่องช่วยชีวิตของเขา ไว้ข้าจะให้เจ้าแต่ขอเวลาข้าหน่อย เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวเขาตั้งใจว่าจะมอบให้นางหลังจากที่เขารับนางเป็นบ่าวแล้ว นางคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะให้สัญญากับนางแบบนั้น ไม่ไม่เจ้าเก็บไว้เถอะ ข้าไม่ได้ยากจนขนาดนั้น เดี๋ยวพวกเราต้องเข้าไปในทะเลภูเขาสายฟ้าแดง แต่พวกเราเหาะเข้าไปไม่ได้เพราะที่นั่นมีสายฟ้าสีแดงเต็มท้องฟ้าไปหมดทั้งยังขุนเขาทอดตัวยาวอีกมากมายนับไม่ถ้วน เฉินเซี่ยงงบยักหน้าก่อนที่นางจะลดความเร็วลงและวิ่งบนพื้น ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าที่เบื้องหน้าและสายฟ้าเหล่านั้นล้วนเป็นสีแดง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ